ค่ะ วันนี้มาดูองุ่นกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นช่วงฝนชุกเนาะถามว่าองุ่นเรามันจะมันมันมีไหมความเสียหายมันก็มีบางทีอากาศนะคะ
ครับ
ดินฟ้าอากาศนะคะ อันนี้ก็มีดอกดอกที่เสียไปนะคะบางทีมันไหม้ไปทั้งช่อเลยก็มีนะคะเนี่ยค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับพี่ปุ้ย
ดอกไหม้ไปทั้งช่อเลย เชื้อราเข้าค่ะ เชื้อราเข้า
อืม
เนี่ยเราลดน้ำเนี่ยก็คือการการเกินเกิดอาการชื้นแล้วพอชื้นแล้วมันตีขึ้นข้างบน แล้วทีนี้อากาศด้านข้างนอกเนี่ยฝนตกชุก
ครับ
อันนี้ชุกนี่ของวังน้ำเขียวโซนตรงนี้เลยเนี่ย คือตกเป็นเดือนๆแต่ต่อเนื่องกันนะคะ แบบว่าตกเป็นเดือนนี่คือเช้ามาเอาแล้วอากาศครึ้มตก
อืม ครับ
เย็นมาตกอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เคยเกิดเกิดความเสียหาย อันนี้เสียหายไปชุดแรกก็จะเสียเยอะอยู่นะคะ อันไหนออกมาทีหลังที่เราทวนกิ่ง อันนี้เราบอกว่าทวนกิ่ง
ทวนกิ่งคือยังไงนะครับพี่
คนก็จะไม่เข้าใจว่า คือเราตัดแต่งกิ่งไปแล้ว แล้วทีนี้องุ่นอ่ะ
ครับ
มันกำลังแตกออกมากำลังแตกออกมาเป็นช่อที่เรารู้แล้วว่าดอกออกไม่ออกเนี่ย
ครับ
เราเรากลับมาล่นกิ่งล่นกลับไปกิ่งเก่า มันก็เลยออกมาเป็นเป็นองุ่นสองชุดนะคะ เป็นชุดชุดแรกของเรานะคะ
อื ม
ชุดแรกของเราแล้วก็มาเป็นชุดที่สองชุดที่สองนี่เกิดจากการที่เราทวนอ่าเขาเรียกถอยถอยกิ่งอ่ะอ่ากิ่งที่ไม่ออกค่ะกิ่งที่ไม่ออก
ครับ อ๋อ กิ่งที่ไม่ออก ครับ
สมมุติว่าเราแต่งไปแล้วเราตกใจเลยแบบไม่ออกแล้วอ่ะมันเสียเดี๋ยวจะเสียเวลาไปเรารีบทวนเลยนะคะ
ครับ
เรารีบทวนเลยแล้วพอเรารู้แล้วว่าองุ่นเราไม่ออกอ่ะเรารีบทวนเลยนะคะ นี่เป็นชุดสองของเราเนี่ยเนี่ยชุดสองของเรานี่ค่ะ
มันจะใช้เวลานานไหมพี่ปุ้ยถึงจะทวนได้
ชุดแรกเป็นชุดนี้แล้ว
หรือว่าต้องเห็นดอกก่อน
ต้องพอเห็นแล้วว่าเรามันไม่ออกอ่ะมันเริ่มฟาวรู้แล้วนะ ว่ามันจะไม่ออก เราไม่ได้ว่าแต่งหมดทั้งสวนนะคะ
ครับ
เราเลือกดูอันไหนมันเป็นช่อเราก็จะไว้เลยที่ว่าเห็นเป็นช่อเล็กๆนะเห็นแล้วก็ไว้เลย
ครับพี่
แล้วนอกที่ว่าเราไม่เห็นเรารีบตัดทวนกับกับไปกิ่งเก่าเลยนะคะ
ครับ อ๋อ
นี่สังเกตนะคะ อันนี้อันนี้นะคะ เราทวนกลับมา
ครับ
ทวนปุ๊บมันออกมา มันสามารถออกมานี่นะคะ
อืม
ตัดตัดเข้าไปกิ่งเก่า กิ่งเก่าของเราเนี่ยคือกิ่งเหมือนที่อย่างนี้เลย กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยแต่ว่าเรามันมีตาองุ่นอยู่ที่ว่าดูตาดีๆอ่ะเราก็ตัดทวนเข้ามาทวนเข้ามาเลยค่ะ
ครับ ครับ
เนี่ย
ก็ไม่ได้นับข้อแต่เลือกตา
เลือกตาเลือกตาทวนกลับไป
ครับ
กับถอยหลัง ถอยหลังต้องเรียกถอยหลังเนาะถอยหลังกลับไป
อืมครับผม
แล้วก็แต้มดอแม็กเหมือนเดิมนะคะ เลี้ยงปุ๋ยทางดินด้วย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ
ครับ
บวกกับ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นสูตรกระสูตรกระลักกระหลันนั่นแหละ บวกไปเลยแล้วก็รีบทวนกิ่งไปเลยนะคะ มันจะมีไหลออกมาเป็นชุดชุดชุดสองที่เราทวนนะคะเนี่ยค่ะนี่พี่ทวนนะ มันก็เลยเป็นองุ่นสองสองสองชุดสองรุ่นในแปลงเดียวกันค่ะ
ครับ สองรุ่น โหรุ่นที่สองนี่พวงยาวพวงใหญ่
ใช่ค่ะ
รุ่นแรกนี่เจอเชื้อราเกิดจากอากาศชื้น
ใช่ มันเข้าเข้าดอก เข้าดอกมันก็จะไหม้ไปเลย ดอกมันก็จะเสียไหม้ไปเลยนะคะ
ครับ ถ้าคนที่
มัน วังน้ำเขียวนี่มันมันชุกมากเลยนะชุกจนจนแบบว่าขั้วเคอจะเน่าอ่ะ
ที่ที่มีต้องทำยังไงเหรอพี่ มันชุกเกิน ครับ
ขั้วดอกเน่าเลยนะคะ มันเน่าเหมือนหมดช่อเลยอ่ะขั้วมันเน่าลามได้เลยอ่ะ
มันป้องกันได้ไหมพี่ปุ้ยถ้าเกิดว่า
อย่างเงี้ย ถามถามว่าถ้าอย่างนี้เราก็ต้องใช้แบบยาแบบขั้นเทพหน่อย ฟอรัม
อ๋อถ้า อืมฟอรัม
ฟอรัมก่อนบานดอกนะฉีดก่อนบานดอกนะตอนระยะบานดอกห้ามฉีกนะคะ
ครับ ครับ
ตอนเรายืดไปแล้วนะคะขั้วขั้วองุ่นน่ะขั้วองุ่นมันจะอ่อนแอใช่ไหมคะเราต้องรีบฉีกฟอรัมเลยนะคะ
ครับ
ก่อนดอกบานนะคะ
ก่อนดอกบาน
ใช่ค่ะ
อืมดอกตูมเหมือนดอกสะเดาอ่ะก็ก็รีบเลยนะรีบฉีดเลย
ใช่เลยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเป็นองุ่นเป็นองุ่นหลายรุ่นในแปลงเดียวกันนะคะ
อืม
ใช้การทวนคนชอบถามว่าพี่รีบทวนเลยได้ไหมรีบทวนเลยเรารู้ว่าช่อมันไม่เป็นช่อแล้วรีบรีบถอยเลย
ครับ
ล่นเลยทั้งสวนเลยไล่เลยเรียงเป็นหน้าเลยแล้วก็ทาทาดอแม็ก
พาโดแม็ก
ตามเลยแล้วก็ใส่ปุ๋ย อัดช่วยเลยนะคะ
ครับ
เอ่ออันไหนที่มันจะไหลออกมาได้มันก็จะไหลออกมานะคะ
อื
ความสามารถของมัน
ม
ก็ไหนๆเราฟาวแล้วรู้แล้วว่าเราแต่งไม่ออกเราก็ทวนไปหน่อยนึงนะคะเพื่อลุ้นอีกรอบนึงว่างั้นเถอะ
ครับ ถ้าเกิดไม่ทวนมันจะห่างเลยใช่ไหมพี่
มันก็จะห่างช่อมันก็จะห่างก็คือการคือการเราทวนเนี่ยเราคัดกิ่งไปในตัวเพราะว่าองุ่นเราไม่ออกอยู่แล้วเราต้องเลี้ยงยอดอยู่แล้วเราทวนเลยเพื่อการเสี่ยงดวงอีกครั้งหนึ่ง
ห่างไหม ครับ ครับ ครับพี่
ค่ะเหมือนลุ้นอีกรอบหนึ่งถ้ามันออกมาก็โชคดีไปเลยจ้ะ
อ๋อ
เนี่ยทวนไปเลยไล่เลยอันไหนมีช่อไว้อันไหนไม่มีช่อทวนทวน
อืมหลายรุ่น
ทวนกลับไปเลยเป็นองุ่น
จริงๆแล้วถ้ามันหลายรุ่นอ่ะมันดูแลยากไหมครับพี่ปุ๋ย
อันนี้เนาะเราก็ฉีดยาเป็น step อยู่แล้วเนาะถ้าเราอยู่ในแปลงอยู่ตลอดเราก็คอยดูแลมันก็มันไล่มันไล่ไล่กันอะ
ครับ
อย่างอย่างสมมุติว่ารุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยมันไล่มา มันก็ฉีดยาใกล้ๆกันอะฉีดยาคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับพี่ อ๋อมันก็ไม่ได้ห่างกันมาก
ไม่ได้ห่างกันจนจนเหลือเกินอะเนี่ยนะมันก็ไล่ๆกันอะเนี่ยรีบทวนเลย
ครับ อืม
จ้ะ
อ๋อนี่นี่คือวิธีการนะครับ
เนี่ย
แต่ถ้าเจอมันก็เป็นภัยธรรมชาตินะครับสำหรับฝนตกชุกสำหรับปีนี้ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วพอเราทวนกิ่งเนี่ยกิ่งมันก็จะบางบางบางลงแล้วมันก็สวยทำให้เราเราแบบ แบบจัดการได้ง่ายจัดการแปลงได้ง่ายอีกนะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟไหมถ้าละถ้าใหญ่ประมาณนี้ลูกใหญ่แล้วเท่านิ้วก้อยอย่างนี้ฮะ
ก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่ยังยังสามารถทำลายผิวของลูกมันได้อยู่ใช่ไหมพี่
ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ใช่ยังไปไถข้างบนได้อยู่ยังแอบไถได้อยู่นะคะอย่างนี้เราก็ต้องควบคุมเพลี้ยไฟอยู่นะคะ
อืม
ควบคุมเพลี้ยไฟอยู่
อ๋อตอนนี้ยังต้องควบคุมอยู่
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันไปไถผิวอ่ะเสีย
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ไม่ได้ซอยลูกนะคะยังไม่ได้ซอยจัดลูกนะคะเดี๋ยวเราต้องจัดระเบียบลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เริ่มแน่นแล้วนะคะ
นี่คือ ยัง
นี่เริ่มแน่นละ อันนี้โดนจะยืดชุดหลังสวยพอดีเลยอันนี้เริ่มแน่นนิดนึง
อืม ครับ แต่ตัวแน่นต้องให้คนงานเข้ามาซอยลูก
ซอยซอยลูกค่ะคัดคัดลูกให้สวย
ครับ
นะคะตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ฉีกโบลอนฉีกโบลอน
โบลอนนี่ถ้าเป็นในองุ่นนี่เขาจะช่วยในเรื่องของอะไรครับพี่
ขั้ว ขั้วแล้วก็ผิวขยายเซลล์ผิว เขียวให้เขียวแบบให้สมบูรณ์
เป็น อ๋อให้สมบูรณ์
ใช่
ถ้าลูกประมาณนี้ถึงจะฉีดโบลอนได้
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ไฮโปส
ไฮโปส
ไฮโปสสองรอบ
รุ่นใหญ่จะเป็นไฮโปส
ใช่ค่ะโบลอนโบลอนนี่ก็ฉีดสักสองรอบพอแล้ว
โบลอนสองรอบห่างกันเยอะไหมครับโบลอนนี่
ใช่ค่ะ โบลอนนี้เขาก็จะลงลงสักเอ่อสมมติว่าอาทิตย์เนาะแต่เราจะฉีดยาน่ะเราก็จะไม่ห่างกันจนเหลือเกินเนาะ
ครับ ครับ
ประมาณสี่ถึงห้าวันเราจะลงซ้ำไปเลย ซ้ำไปเลย
ในช่วงที่เขาอันตราย
เนี่ยช่วงที่เขา
ในช่วงที่เขา
กำลังต้องใช้โบลอนเนี่ยนะคะแคลเซียมโบลอนเนี่ยค่ะ
กำลังต้องใช้
เพื่อไปขยายผิวเซลล์เซลล์ผิวผนังลูก
ลูกประมาณนิ้วก้อยนะครับ ครับ
ขั้วก้านค่ะ แล้วเราค่อยมาขยายเนื้อ
อืม
ด้วยไฮโปส
ถ้า ถ้าดูไม่ชัดก็จะประมาณลูกหยีครับ ลูกหยีที่เราทานนะครับ แต่ถ้าลูกใหญ่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเกือบนิ้วก้อยก็จะเป็นไฮโปส
ไฮโปสเร่งเนื้อ ขยายเนื้อ
อืม
ทำยังไงให้มันดูดูดูขยายเนื้อเนี่ยเนาะ
ครับ
เนี่ยแหละรุ่นนี้แหละค่ะ รุ่นเขาเรียกรุ่นลูกซอยอ่ะลูกพุนอ่ะ ขยายเนื้อ
อืม
นะคะ
ขยายเนื้อนี่จะต้องดูนะครับ
ขยายเนื้อ
เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่ลำบากอากาศ
อากาศ <laughs> อากาศ
ครับ อากาศเปลี่ยนแล้วก็อากาศปิด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวยแล้วนะพี่ตอนนั้น
อืมอันเนี้ยเนี่ยกำลังฉีกโบลอนเลยนะคะแต่มันก็ไปด้วยกันได้ จะอ่อยไฮโปสไปหน่อยๆแล้วก็แคลเซียมตามไปนิดๆหน่อยๆก็ได้เลย
ครับ
ก็ได้อยู่ พอเรารักษาองุ่นหลายรุ่นในแปลงเดียวกัน
อืม
นะ
มันมีองุ่นตลอด มันจะต้องดูแลเป็นพิเศษครับ ที่นี่มีองุ่นให้ชมทั้งปี
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ก็เหมือนเดิมที่ปลูกดกๆอย่างนี้ก็คือสี่ต้นต่อเสา
สี่ต้นต่อเสาแปลงข้างในสุดนะแปลงนี้เที่ยวที่แล้วก็ดกอยู่นะคะ
ครับ ครับ โอ้เที่ยวที่แล้วดกมาก
ใช่ค่ะช่อใหญ่
ดกมากแล้วคนมาถ่ายรูปเต็มเลย
นะคะ
แปลงในสุด
เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวเราก็ซอยซอยซอยลูกที่มันแน่นลูกขัดในลูกเล็กลูกไม่เสมอออก
ครับ
นะคะ เดี๋ยวมันก็จะสวยนะคะ
แปลงนี้น่าจะเก็บประมาณธันวา
อืมตุลา
ธันวา เป็น
ตุลาตุลาตอนนี้เราตุลาเนาะ
ตุลาครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวา
อันธันวาธันวาเริ่มเริ่มได้เริ่มมี
ธันวา หวานใช่ค่ะธันวา
อืม อาจจะยาวไปจนถึงมกรานะครับธันวามกรามีสองรุ่นนะพี่เนาะ
<laughs> ธันวา ประมาณนั้นธันวา
ครับ
ธันวาคงจะสุกหวานนะคะ
ถ้าใครตัวสูงต้องระวัง
การอืม
<laughs> มันเยอะ
การดูแลองุ่นเนาะแล้วแต่พื้นที่เนาะในพื้นที่สำหรับบางคนที่เขาไม่มีหมอกน้ำค้างแรง
ครับ ครับ
มันก็จะรักษาง่ายไปอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเรายังอยู่ในพื้นที่ที่อากาศชื้น แต่เราก็เนี่ยแหละค่ะส่วนมากจะทำแปลงให้มันถ่ายเทให้ลมพัดผ่านได้ง่ายนี่แหละมันจะเป็นโชคดีของเราเลยแล้วเราก็ค่อยฉีกยาเป็น
อื ม
step เอา
ครับ
นะคะฉีกยาเป็น step เอา
คนเขาหาไอ้นั่นน่ะไม่เจอพี่ปุ๋ยไอ้อะไรนะตาข่ายของเราอ่ะ
ดอแม็ก อ๋อตะข่าย
ใช่ ดอแม็กก็หาไม่เจอ
ดอแม็กเขาเลิกนำเข้าแล้วค่ะเพราะว่าดีเขาเลิกนำเข้าแล้วก็เลยไม่มีขายแล้วเนาะ
อืม
ฉีกเปิดแต่ดอกเยอะๆเอานะคะ
อ๋อถ้าถ้าไม่มีดอแม็กนี่ก็ฉีดเปิดตาดอกเอา
เปิดแต่ดอก
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีการอั้นนะสมมุติว่าเราแต่งกิ่งเนี่ยเราเราไม่มีคนแต่งที่ว่าจะแต่งพรึบพร้อมกันเลยห้าไร่สิบไร่เนี่ยเขาจะตัดอ่าตัดสมมติแล้วเขาจะเด็ดใบเออเขาจะยังไม่เด็ดใบ
ครับ
เขาจะยังไม่เด็ดใบเขาจะตัดอั้นยอดไว้ก่อนอั้นอั้นอั้นตัดหมดทั้งแปลงชักกิ่งหมดแปลงแล้วค่อยมาเด็ดใบตามหลังให้พร้อมกันนะคะเหมือนเราอั้นเหมือนจะอั้นจะให้แตกแต่ยังไม่ให้แตกอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ตัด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 นะคะแล้วก็ค่อยมาเด็ดทีหลัง
โอ้โห
ตัดหมดทั้งแปลงเลยนะตัดยอดหมดทั้งแปลงเลยดึงดึงชักชักชักไว้ก่อนแล้วค่อยมาเด็ดใบทีหลัง
ครับ
นะคะ ถ้าสมมติเราไม่มีคนงานนะต้องทำอย่างนั้น
ถ้าแปลงใหญ่ๆจริงๆอืม
นะคะ ใช่ค่ะ สามไร่สี่ไร่เนี่ยบางทีเขาตัดอย่างนั้นเลยเขาแต่ว่าเขาอั้นไว้นะเขายังไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเด็ดลิใบนะพอดีมันไม่มีคนงานเนาะเหมือนเราทำในครัวเรือนมีอยู่สามสี่คนอย่างเงี้ยเขาทำอย่างนั้นอะ
ครับ อืม มันไม่ทันใช่ไหมพี่ไม่ทัน
ไม่ทัน ตัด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 หมดแปลงเลยแล้วค่อยมาเด็ดลิทีหลัง
โอ
เหมือน้อั้นอยู่แล้วทีนี้ยอดตามจะแตกดีนะเหมือนอั้นอยู่อะเหมือนตัดปลายยอดตัดปลายยอดตัดปลายยอดไว้อะ
ครับ แล้วมารีบใบทีหลัง
ใช่รีใบทีหลังให้พร้อมกันนะ
โอ้
ถ้าสมมุติเราไม่มีคนงานเราต้องทำอย่างนั้นนะคะแล้วเรามีคนงานเราก็ลุยไปเลยเป็นหน้า
ครับ ให้มันเสร็จไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่จะได้ฉีดยงฉีดยา
แล้วแล้วก็ค่อยมาทาดอแม็กแล้วก็ค่อยฉีกล้างเถา
ครับ
อืมอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะจะทาจะทาก่อนหรือจะฉีกก่อนแต่ที่ถ้าเราล้างเถาไปอ่ะมันจะมีกลิ่นเนาะพวกยาล้างเถาพวกนี้มันจะมีกลิ่นเราก็เลยต้องมาทาทาดอแม็กไปก่อนแล้วค่อยฉีดยาล้างเถาแล้วก็ไม่ต้องเข้าแปลงเลย
อื
จ้ะ
ม
เพราะเราต้องพักน้ำอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเข้าแปลง
ครับถ้าเกิดมาไร่เจริญทรัพย์มาเยี่ยมไร่เจริญทรัพย์นี่ดอแม็กจะมีที่ไร่เจริญทรัพย์ให้แบ่งไหม
อืม ก็ยังมีแบ่งแบ่งให้ลูกสวนอยู่นี่นะคะ
อ๋อยังแบ่งมีมีแบ่งให้ลูกสวน
ค่ะแบ่งเป็นขวดเล็กๆแบ่งกันแบ่งกันทา
ครับ แบ่งแบ่งกันใช้
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> แบ่งกันแล้วก็ใกล้จะหมดแล้ว
ครับแต่แต่สายพันธุ์นี่ยังมีให้เราสามสิบกว่าสายพันธุ์ยังมีตลอดนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ยังให้บริการตลอดและถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับสามารถเข้าไปโทรมาได้ที่เบอร์ของไร่องุ่นเจริญทรัพย์นะครับโดยตรงจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ เปิดเปิดสวนทุกวันเปิดสวนทุกวันคือลูกสวนที่เข้ามาในสวนนะเข้ามาดูองุ่นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่อยเข้าอ่าค่อยเข้าไปซื้อต้นพันธุ์ข้างหน้า
เปิดสวนทุกวัน มาดูสายพันธุ์ก่อน
ใช่ค่ะมาดูสายพันธุ์ด้านในก่อนเพื่อจะตัดสินใจว่าเราจะเอาพันธุ์อะไรบ้างแล้วแต่คนชอบนะ
ครับ ครับ
อันนี้แล้วก็ไปซื้อต้นพันธุ์ข้างหน้า
ครับผม
เปิดสวนทุกวันนะคะค่ะ
อืม
เปิดสวนทุกวัน
โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้แบบเต็มๆมาก
เข้าหน้าเพจได้นะเข้าเพจจ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจของไร่องุ่นเจริญทรัพย์ไว้ให้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับอัปเดตตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
เป็นสายอาชีพนะถ้าสายอาชีพที่อยู่ต่างจังหวัดใกล้ๆเราเนี่ยไม่ได้ไกลกันมากเนี่ยวิ่งเข้ามาเที่ยวเลยวิ่งเข้ามาเที่ยวในสวนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณที่พูดมากครับสวัสดีครับ